สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมากลางแดดเลยค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาปลูกกุหลาบเพิ่มนะคะอีกสิบต้นนะคะ ลงที่สวนกุหลาบอังกฤษหน้าบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกนะคะ ไปทำธุระก็เลยอยากจะทำให้เสร็จก่อนนะคะงั้นเดี๋ยวไปปลูกกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะปลูกกุหลาบเพิ่มสิบต้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราคงต้องเปิดสปริงเกอร์ให้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ร้อนมากๆเลยค่ะเพราะว่ายังไม่มีต้นไม้ใหญ่นะคะ งั้นเดี๋ยวบอกอย่างรวดเร็วนะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะเริ่มจากต้นแรกนะคะ ต้นนี้นะคะ ชื่อว่า Rhapsody in Blue นะคะ ต้นนี้เป็นกุหลาบสีม่วงนะคะอ่าเป็นช่อนะคะ แล้วก็ทรงของเขานะคะ เป็นกุหลาบโบราณค่ะ ก็หาค่อนข้างที่จะยากนะคะ พอเราเจอเราก็เลยอยากซื้อเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะให้มีกุหลาบหลายๆชนิดในสวนนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อ Princess Kaori ค่ะ ก็ต้นนี้ก็เป็นสีม่วงเหมือนกันสวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปสีม่วงอีกแล้วนะคะ ต้นนี้ชื่ออ่าลาเกอร์เฟลนะคะ ตอนนี้กุหลาบจะแบบว่ากำลังช็อกอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งลงดินนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเอาเขามาวางทิ้งไว้แล้วสองวันนะคะ เพื่อให้เขาปรับตัวนะคะ เดี๋ยวรดน้ำสักพักน่าจะกลับมายืนได้เหมือนเดิมค่ะ ก็ต่อไปนะคะ ต้นนี้เบียทริสนะคะ ต้นนี้เป็นกุหลาบเจ้าสาวของเดวิดออสตินค่ะ แล้วก็ต้นนี้เพเชียนนะคะ ต้นนี้ก็เป็นกุหลาบเจ้าสาวเหมือนกันสีขาวค่ะ แล้วก็ต้นนี้อ่า capability นะคะ จะออกสีชมพูเข้มมากๆ แต่คือแบบเข้มจนเกือบแดงเลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่สีแดงนะคะ ก็ตอนแรกจะลงกุหลาบโทนสีเข้มนิดนึง เราชอบฝั่งเนี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มให้เข้มออกไปนะคะ จากจากแนวโซนนี้ออกไปนะคะต่อไปนะคะ ต้นนี้นะคะ The Wedgwood Rose นะคะ ก็ต้นนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องหาซุ้มให้เขา เพราะว่าตอนนี้สภาพต้นเนี่ยต้องการการลงดินแล้วค่ะ หลายๆต้นของเราที่เราซื้อมาเก็บไว้นะคะ ก็เลยเอาลงดินไปก่อนค่ะ ต่อไปต้นนี้อ่า Olivia Austin Rose นะคะ ต้นนี้เขาไม่ได้ชอบแดดจัดมากนะคะ แต่ว่าต้นนี้จะอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะหาต้นไม้พุ่มใหญ่ๆมาปลูกแบบใกล้ๆนะคะ เขาจะได้แบบได้ร่มบ้างนะคะ แต่ว่าอยากจะลงดินไปก่อนค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้เออเดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะ ชิโนบุค่ะต้นนี้เป็นกุหลาบสีม่วงนะคะ ก็เราซื้อกุหลาบสีม่วงมาเก็บไว้เยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงดินนะคะ ก็วันนี้ก็เลยได้ลงแล้วค่ะ ต่อไปต้นนี้อ่า Westminster Abbey นะคะ ก็ต้นนี้เป็นกุหลาบที่เราชอบมากๆ แล้วก็ตามหา ตามหาเจอตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แล้วก็ซื้อแล้วก็เอาเก็บไว้นะคะ ต้นนี้จะเป็นสีขาวนะคะ มีดอกโรยไปละ แต่ว่าเดี๋ยวคงตัดทิ้งค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้เขาออกดอกรอบใหม่ค่ะนี่ค่ะสิบต้นวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เราก็มีย้ายต้นไม้อื่นๆจากสวนโซนอื่นมาลงนะคะ ก็จะดูเต็มขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้นะคะยังดูไม่ค่อยสวย ก็บางต้นเดี๋ยวให้เขาปรับตัวแล้วเริ่มมีดอกก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงจะพาชมอีกทีนะคะจะมีต้นนี้นะคะ กับต้นนี้เป็นต้นใหญ่ ซึ่งตอนนี้เพิ่งสลัดใบนะคะ แต่ว่ายังไม่ตายนะคะ เรามาเช็คทุกวัน ก็เดี๋ยวเขาจะแตกใบใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีกุหลาบเลื้อย ตอนนี้มีสองต้นละคือต้นนี้เซนสวิตันนะคะแล้วก็ The Wedgwood Rose นะคะ เดี๋ยวเราต้องทำซุ้มให้เขา ต้นนี้ก็ โอเคนะคะ ใบเขา ชอบแดดเหมือนกันนะเนี่ย ใบดูโอเคเลยค่ะ เพราะว่าเป็นใบออกมาใหม่นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ โซนนี้นะคะ โซนนี้ยังไม่มีต้นไม้ใหญ่มากนะคะ ก็คือจะปลูกอะไรเนี่ยจะเป็นแบบว่าชอบแดดเต็มวันหมดเลยนะคะ แล้วก็พยายามจะปรับเปลี่ยนทัศนียภาพในบ้านให้มันดูดีขึ้นนะคะ ตอนนี้อาจจะยังดูไม่สวยนะคะ แต่ก็ต้องใช้จินตนาการนะคะ ในการเลือกต้นไม้มาลงนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งก็จะสวยค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวต้องออกไปทำธุระแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ